อ้าวละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายตับปบขัดรอกพสวรรค์ผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับผม เอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ
ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว เย่เทียนทำได้เพียงรอคอยอย่างเงียบๆเพื่อให้การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น แต่แน่นอนว่าเขาจะต้องทำการเดิมพันด้วยตัวเองเพื่อที่เขาจะสามารถได้รับเหรียญแห่งการกลับชาติมาเกิดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากร่างกายของเขาเป็นเผ่าสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดโอกาสที่จะสามารถได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนั้นมันก็ยากไปอย่างมากและเขาคงจะไม่สามารถได้รับเหรียญสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดในตอนเริ่มต้นอย่างแน่นอนและรายได้ส่วนใหญ่ของเขาจะมาจากโบนัสจากการต่อสู้ในแต่ละครั้งนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเขาสามารถกระโดดทำการต่อสู้ข้ามระดับได้โอกาสดังกล่าวมันจะทำให้เขาสร้างเงินได้อย่างมหาศาลแต่ถ้าหากคุณต้องการสมัครเข้าร่วมการต่อสู้ที่ข้ามระดับคุณจะต้องเอาชนะติดต่อกันทั้งหมดสิบครั้งถึงจะมีสิทธิ์ในการสมัครได้ในเวลานี้ข่าวที่ว่าพอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดได้ทำการท้าทายสารสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็ได้แพร่กระจายออกไปและยังมีการสืบหาตัวตนของเอ้าเฉินอีกดูพอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดที่ไร้ประโยชน์ที่สุดซึ่งยังไม่สามารถปลุกพลังสายเลือดของตัวเองขึ้นมาได้เมื่อตอนที่ตกเป็นผู้ใจและเพิ่งจะสามารถปลุกพลังสายโลหิตขึ้นมาได้ในตอนนี้ดังนั้นพอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดจวันป่าจึงไม่ได้มองแง่ดีเกี่ยวกับตัวของเอ้าเฉินเป็นเรื่องธรรมดาผลก็คือพอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดบางส่วนได้ทำการเดิมพันว่าเอ้าเฉินจะทำการพ่ายแพ้ในทันทีซึ่งมันจะทำให้โอกาสของเอ้าเฉินนั้นเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นไม่นานมันก็ถึงเวลาแห่งการแข่งขันมันมีสนามแห่งความปลอดพิเศษภายในสารสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดต่างๆมากมายและมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างเช่นสนามของว่างป่าที่เหมาะสำหรับขอบเขตผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งมันเพียงพอที่จะสามารถรองรับผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วสองครั้งโดยที่มันไม่พังทลายลงซึ่งมันเพียงพอที่จะใช้งานเย่เทียนได้ปรากฏตัวขึ้นภายในสนามบาตอและคู่ต่อสู้ของเขาก็คือเผ่าอสรพิษเกาะทองซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าทาของเผ่าสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดและร่างกายของพวกมันนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากในขณะนี้ผู้ปกครองในขอบเขตตะกุนขั้นสูงที่มาจากเผ่าอสรพิษเกาะทอง รู้สึกสับสนเล็กน้อยเพราะท้ายที่สุดแล้วคู่ต่อสู้ของเขานั้นคือพรสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดถ้าหากเขาไม่ทำเต็มที่เขาก็อาจจะโดนสังหารได้ในท้ายที่สุดแต่แม้ว่าเผ่าทาอย่างเช่นพวกเขาจะตกตายไปสาราสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดก็คงจะไม่ใส่ใจมากนักและยิ่งจะไม่ทำการช่วยเหลือด้วยซ้ำแต่ถ้าหากเขาทำการสังหารพรสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดเขานั้นก็อาจจะตกตายและถ้าหากเขาทำการทำร้ายอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็คงจะสร้างปัญหาให้กับเขาในอนาคตไปอย่างมากแต่แน่นอนว่าหากเป็นการต่อสู้ปลอมๆมันจะถือว่าไม่รับบริจาคไม่เช่นนั้นสาราสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดจะไม่ปล่อยตัวของเขาไปดังนั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากทำการต่อสู้ให้ดีที่สุดตุ้มอสรพิษกอสีทองได้ทำการโจมตีเย่เทียนด้วยพละกำลังของเย่เทียนการสังหารอสรพิษกอสีทองตนนี้เป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากแม้ว่าออร่าที่ระเบิดออกมานั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้อสรพิษกอสีทองรู้สึกหวาดกลัวจนแทบจะตกตาแต่เย่เทียนไม่อยากจะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขาในทันทีไม่อย่างนั้นเขาจะสามารถได้รับเหรียญแห่งการกลับชาติมาเกิดได้อย่างไรดังนั้นเขาจึงได้แสดงความแข็งแกร่งที่อ่อนที่สุดและทำการต่อสู้กับอสรพิษกอสีทองตนนี้หลังจากที่ใช้ความพยายามเล็กน้อยเขาก็สามารถสังหารอสรพิษกอสีทองตนนี้ได้สำเร็จและได้รับชัยชนะครั้งแรกมาสำหรับชัยชนะครั้งนี้พอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมันควรจะเป็นเรื่องแปลกถ้าหากพอสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดไม่สามารถเอาชนะเผ่าอสรพิษกอสีทองได้แต่อย่างไรก็ตามเอ้าเฉินนั้นเป็นขยะความสามารถในการเอาชนะอสรพิษกอสีทองที่ได้แสดงให้เห็นนั้นมันขยะมากเกินไปเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนที่รับบทเป็นเอ้าเฉินก็ได้ชนะครั้งแรกครั้งคราวและคู่ต่อสู้ที่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของเขาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดการต่อสู้ครั้งที่สิบของเย่เทียนก็เริ่มต้นขึ้นในครั้งนี้โอกาสของเย่เทียนได้เพิ่มขึ้นในทันทีหนึ่งต่อห้ากล่าวก็คือถ้าหากคุณเดิมพันที่เอ้าเฉินเมื่อคุณชนะคุณก็จะได้รับเหรียญสวรรค์แห่งการกาชามาเกิดมากกว่าเดิมห้าเท่าเหตุผลที่อัตราการต่อรองสูงมากถึงขนาดนี้มันเป็นเพราะเย่เทียนนั้นกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับเผ่าทางพิเศษเผ่าปฐพีแม้ว่าเผ่าปฐพีจะเป็นเผ่าราเช่นกันแต่สถานะของเผ่านี้ก็ดีมากกว่าเผ่าธาตุอื่นๆมันรองมาจากเผ่าสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดต้องนานนอกจากนี้ผู้นำของเผ่าปฐพียังถือว่าเป็นตัวตนที่เผ่าสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดต้องให้ความใส่ใจอีกด้วยมันเป็นเพียงเพราะเผ่าปฐพีที่มีสายเลือดระดับอ่อนแอมากเกินไปแม้ว่าศักยภาพของเขานั้นจะสูงไปอย่างมากและความเข้าใจ และความเร็วในการฝึกฝนของพวกเขามันก็รวดเร็วไปอย่างมากพวกเขาเพียงรองเพียงแค่พรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดเท่านั้นและในครั้งนี้ตัวตนที่ต้องเผชิญหน้ากับเย่เทียนก็คืออัจฉริยะของเผ่าปฐพีรินดุนรินดุนตานเป็นเผ่าปฐพีที่ปลุกพลังขึ้นมาแรงซึ่งพลังการต่อสู้ของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งและเขายังได้สร้างทักษะสูงสุดขึ้นมาอีกมากมายเลือดเนื้อและโลหิตของเขาต่างก็ส่งพลังไปอย่างมากมันเหนือกว่าเจ้าปฐพีคนอื่นที่ปลุกพลังขึ้นมาในครั้งหนึ่งรินดุนได้เคยทำการต่อสู้กับผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วสองครั้งแม้ว่าเขาจะไม่รับชัยชนะแต่เขาก็ไม่อ่อนแอมากเกินไปในการแข่งขันที่อำนาจในขอบเขตผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วหนึ่งครั้งในสารสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดรินดุนนั้นได้รับชัยชนะติดต่อกันมากเกินร้อยครั้งและอาจจะกล่าวได้ว่าเขาแทบจะอยู่ยงคงกระพันและเขาก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้มาเป็นเวลานานในครั้งนี้การที่พรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดชนะติดต่อกันสิบครั้งรวดพวกเขาจึงได้ปล่อยให้รินดุนทำการลงมือซึ่งมันจะเห็นได้ชัดว่าสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับเย่เทียนแต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การกดขี่สาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดแต่ทำการกดขี่พรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดได้อย่างไรพวกเขาต้องการที่จะกดดันเอ้าเฉินเพื่อที่เอ้าเฉินจะสามารถทำลายครอบครัวและทำการยกระดับในการปลุกพลังโลหิตครั้งที่สองตานี่เป็นเพียงกระเบิดที่ผิดพลาดของพวกเขาเท่านั้นเย่เทียนไม่ได้มาในที่แห่งนี้เพื่อทำการต่อสู้ในการทำลายครอบครัวเขามาในที่แห่งนี้เพื่อรับเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดในตอนนี้เราผู้เชี่ยวชาญของสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดก็ให้ความสนใจในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันชูตัวได้กล่าวขึ้นมาด้วยความสบายใจช้างไปเจ้าคิดว่าเอ้าเฉินบุญดีจะมีความหวังในการชนะถึงไปช้างไปได้ทำการใส่หัวถึงแม้เอ้าเฉินจะเป็นสมาชิกของเผ่าสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดของพวกเราแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นยังไม่ดีพอเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของรินดุนอย่างแน่นอนพรสวรรค์ของรินดุนนั้นชั่วร้ายไปอย่างมากแต่โชคไม่ดีที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกของเผ่าสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดของพวกเราทั้งมรดกและทรัพยากรต่างๆก็ได้ถูกพวกเราระงับเอาไปไม่เช่นนั้นด้วยศักยภาพพรสวรรค์ของรินจุนก็คงจะสามารถตัวตามเป็นขอบเขตพลังครั้งที่สองหรือแม้กระทั่งครั้งที่สามด้วยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะเติบโตขึ้นมาถ้าหากไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันกับพวกเราไม่เช่นนั้นเหตุการณ์ในไซโบราก็คงจะเกิดขึ้นอีกครั้งชูตัวได้เกิดขึ้นมาก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นเย่เฉียนได้ทำการเดิมพันด้วยเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดทั้งหมดบนร่างกายของเขา ว่าเขานั้นจะรับชัยชนะไม่นานจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นบนสนามประลองของว่างป่ารินจุนเป็นที่นับถือของพรสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดไปอย่างป่าดังนั้นเขาจึงไม่กลัวที่จะขัดใจบุคคลทั่วไปของพรสวรรค์แห่งการกลับชาติมาเกิดตายไปซะรินดุนได้ถือดาบดาจากนั้นก็ส่งพลังของร่างกายพระแห่งสวรรค์ออกมาและออร่าแห่งความน่าสะพรึงกลัวก็ได้แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณและเย่เทียนก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ไม่ได้ไปกว่ารินดุนตุ้มตุ้มตุ้มพวกเขาทั้งสองฝ่ายยังคงต่อสู้ซึ่งกันและกันจนกระทั่งสนามของว่างป่าเริ่มสั่นสะเทือนฉากนี้ทำให้ชูตัวที่เป็นผู้นำของสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดได้ตกตะลึงเอ้าเฉินผู้นี้แข็งแกร่งไปอย่างมากเขาสามารถต่อสู้กับรินดุนโดยไม่ได้อ่อนแอไปกว่าแม้แต่น้อยเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าออร่าสายโลหิตของเอ้าเฉินนั้นคือการปลุกโลหิตครั้งแรกขึ้นมาจริงๆฮ่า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 พรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดของพวกเราได้ให้กำเนิดอัจฉริยะอีกคนขึ้นมาแต่ไม่ได้มีเพียงแต่ชูตัวเท่านั้นแต่พรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดคนอื่นก็มีความคิดดังกล่าวอยู่ภายในใจและพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดที่เคยเห็นเรื่องราวของเอ้าเฉินมาก่อนกลับไม่สามารถเชื่อได้อย่างสมบูรณ์ในตอนนี้มันน่าแปลกที่วัสดุที่เหลือใช้ที่ไม่สามารถปัวรังสายโลหิตขึ้นมาได้ในตอนตัวเต็มวัยเขานั้นสามารถปัวรังขึ้นมาได้ช้าไปอย่างมากแต่จู่ๆเขาก็ได้กลายเป็นอัจฉริยะแต่แน่นอนว่ามันจะมีกลุ่มของพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดที่เห็นว่าเอ้าเฉินนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีพลังต่อสู้อยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกันซึ่งความเร็วในการระดับของเขานั้นจะช้าไปอย่างมากและถ้าหากไม่มีวิธีการในการเข้าข้ามขอบเขตที่ดีกว่านี้มันนั้นก็จะไร้ประโยชน์ ตุ้มรินยุนได้ถูกกระแทกจนกระเด็นซึ่งหมายความว่ารินยุนนั้นอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอกว่าซึ่งบรรดาเผ่าพันธุ์สวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดที่เดิมพันกับรินดุนถึงกับต้องขมวดคิ้วถ้าหากรินดุนพ่ายแพ้เหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดของพวกเขาที่ได้ลงเดิมพันไปมันก็จะหายไปแต่สาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดไม่ได้สนใจว่าใครจะชนะหรือแพ้แม้ว่าใครจะชนะหรือแพ้สาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดก็จะทำเงินได้อย่างมากมายในไม่ช้ารินดุนก็ตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลาสั้นๆเย่เทียนก็สามารถเอาชนะรินดุนและได้รับชัยชนะที่แท้จริงมาเมื่อการต่อสู้จบลงเย่เทียนก็ได้รับเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดจำนวนมากการต่อสู้ในสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดในครั้งนี้เขาทำเงินได้อย่างมากมายนอกจากนี้เอ้าเฉินยังได้รับการกล่าวถึงโดยกลุ่มสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดจำนวนมากและมันยังได้ดึงดูดความสนใจ ของกลุ่มสวรรค์แห่งการชามาเกิดในระดับสูงอีกด้วยแต่เย่เทียนไม่ได้กังวลเรื่องใดเขาไม่กลัวว่าตัวเองจะถูกเปิดเผยหลังจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มทำการสมัครเขาร่วมการต่อสู้แบบก้าวโตและการสมัครในครั้งนี้มันก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับสาราสวรรค์แห่งการชามาเกิดแม้ว่าการชนะสิบครั้งรวดแต่สามารถนำมาใช้เพื่อทำการต่อสู้แบบขั้นระดับตาแต่ไม่มีผู้ปกครองในขอบเขตตกลงขั้นสูงคนใดที่จะทำเช่นนี้เหมือนกับปินตุนแม้ว่าจะรับชัยชนะติดต่อกันหนึ่งร้อยครั้งแต่เขาก็ไม่เคยท้าทายผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วสองครั้งความแข็งแกร่งของการปลุกพลังครั้งแรกและครั้งที่สองนั้นมันเป็นช่องว่างที่กว้างไปอย่างมากถ้าหากคุณทำการต่อสู้คุณแทบจะตกตายให้ทันทีณส่วนลึกของสารสวรรค์แห่งราชมาเกิดจู่ตัวถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเขารู้ว่าเอ้าเฉินกำลังจะทำการต่อสู้ขั้นระดับแม้ว่าความแข็งแกร่งของเอ้าเฉินนั้นจะแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่การปลุกพลังครั้งแรกมันไม่ได้เหมือนกับครั้งที่สองช่องว่างความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นมันยิ่งใหญ่มากเกินไปเป็นไปได้ไหมว่าเอ้าเฉินยังรู้สึกถึงแรงกดดันไม่เพียงพอที่จะทำการยกระดับดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะต่อสู้ขั้นระดับนอกจากเหตุผลนี้แต่เขาก็ไม่สามารถคิดถึงเหตุผลอื่นได้แต่เอ้าเฉินมีสิทธิ์ที่จะสัมผัสเขาก็จะตกลงตามทานในเวลาต่อมาสาราสวรรค์แห่งการชักมาเกิดก็ได้ตกลงเป็นสมัครของเอ้าเฉินและจัดการแข่งขันการต่อสู้ระดับให้กับเอ้าเฉินในอนาคตอันใกล้นี้หลังจากที่ผ่านไปช่วงหนึ่งการต่อสู้ท้าทายขั้นระดับของเอ้าเฉินก็เริ่มต้นขึ้นและอัตราการต่อรองตันมันก็ยังสูงไปอย่างมากโดยเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเท่าในทันทีโอกาสที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าสิบเท่าสิ่งที่สามารถสร้างโอกาสให้เราได้อย่างแน่นอนเย่เทียนกล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นและอัตราการต่อรองที่เป็นแปลบางทีเขาอาจจะสัมปาปรับเปลี่ยนอัตราการต่อรองตาและเมื่อมีคนเดิมพันคู่ต่อสู้ของเย่เทียนมากขึ้นเรื่อยๆอัตราการต่อรองของเขาก็จะเพิ่มขึ้นตามไปดูเย่เทียนเริ่มทำการเดิมพันเมื่ออัตราการต่อรองถึงหนึ่งต่อสิบสองเขาได้เดิมพันทรัพย์สินทั้งหมดไปกับตัวของเอ้าเฉินและในวันนี้การต่อสู้ของแรกก็เริ่มต้นขึ้นคู่ต่อสู้ของเย่เฉินนั้นได้รับการประกาศมานานแต่เขาเป็นยักษ์กระโหลกสีแดงที่มีประวัติที่ดีเป็นผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วสองครั้งผู้ปกครองที่สามารถเอาชีวิตรอดในการต่อสู้ของสาราสวรรค์แห่งความชาติมาเกิดเต้นนานไม่ได้เป็นผู้อ่อนแออย่างแน่นอนและเผ่าพันธุ์ทางที่อ่อนแอคนอื่นคนจะตกตายไปนานแต่และจากมุมมองของพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดเอ้าเฉินนานคงจะเทียบได้กับขอบเขตผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วสองครั้งในระดับอ่อนแอ แต่การต่อสู้ของซาราสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดล้วนแต่เป็นผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วสองครั้งที่อยู่ในขอบเขตที่แข็งที่สุดมันมีช่องว่างของพลังแรงของพวกเขาที่กว้างใหญ่ไปอย่างมากเราไม่สามารถตอบการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วในคราวนี้เราต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสเย่เทียนได้กล่าวภายในใจบนสนามประลองของว่างเปล่าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นปุ้มทั้งสองฝ่ายได้ทำการต่อสู้กันเย่เทียนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะระงับความแข็งแกร่งของตัวเองเขาได้ทำการต่อสู้อย่างหนักต่อสู้ด้วยชีวิตของเขาและต้องการที่จะรับชัยชนะในเวลาอันสั้นพอยิ่งทำการต่อสู้นานความแข็งแกร่งของเขาก็จะยิ่งเพิ่มไปเด้งหาด้วยการต่อสู้อันสิ้นหวังเช่นนี้มันได้ทำให้เผ่าสวรรค์แห่งกากาชามาเกิดและเผ่าพันธะต่างก็รู้สึกเพลิดเพลินไปกับการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและไม่นานทั้งสองฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บและยังไม่ชัดเจนว่าใครนั้นจะเป็นผู้ชนะแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดถึงกับต้องตกตะลึงเอ้าเฉินสามารถต่อสู้กับผู้ปกครองที่ปลุกพลังมาแล้วสองครั้งได้อย่างนั้นเลยความแข็งแกร่งที่แสดงออกมานั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมไปอย่างมากก่อนหน้านี้เขายังคงเก็บซ่อนเอาไว้ชูตัวถึงกับต้องประหลาดใจนอกจากนี้เขายังได้เห็นเบาะแสเล็กน้อยเอ้าเฉินไม่เพียงแต่จะทำการปลุกพลังสายเลือดให้ตื่นขึ้นเท่านั้นแต่ยังฝึกฝนร่างกายพิเศษอีกด้วยซึ่งทำให้ร่างกายมีพลังมหาศาลและทรงพลังในทุกด้านดังนั้นเขาจึงสามารถต่อสู้แบบขั้นระดับดาวไม่เช่นนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เอ้าเฉินจะสามารถชนะขอบเขตผู้ปกครองที่ปลุกพลังไปแล้วสองครั้งหลังจากนั้นไม่นานเมื่อยักษ์กระโหลกสีแดงทำพาเย่เทียนก็ได้ใช้โอกาสในครั้งนี้ทำการโจมตีสวนกลับซึ่งมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่าและไม่นานอีกฝ่ายก็ยอมรับความพ่ายแพ้โดยสมัครใจในการต่อสู้ดังกล่าวตราบใดที่ทำการยอมแพ้ในเวลาการต่อสู้ก็จะจบลงซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องมีคนตกตายทุกครั้งหากผู้ปกครองต้องตกตายในทุกการต่อสู้สาราสาวันแห่งกาชามาเกิดก็คงจะไม่สามารถหาทางได้มากขนาดนี้ในขณะนี้เย่เทียนอยู่ในอารมณ์ที่ดีไปอย่างมากเมื่อเขาได้รับเหรียญสวรรค์แห่งกาชามาเกิดจากรางวัลกระเดิมพันอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นไปอีกแต่นี่ยังคงห่างไกลจากคำว่าเพียงพอหากเขาต้องการซื้อทรัพยากรเป็นจำนวนมากอย่างน้อยเขาก็ต้องทำการต่อสู้อีกสักสองสามครั้งแต่แน่นอนว่าถ้าหากเขาชนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าสมาชิกคนอื่นของเผ่าสวรรค์แห่งกาชามาเกิดจะไปตัวทันและสาราสวรรค์แห่งกาชามาเกิดคงจะไม่ให้อัตราการรองที่สูงแก่เขาดังนั้นเขาจึงไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับการได้รับเหรียญสวรรค์แห่งกาชามาเกิดจำนวนมากมายขนาดนั้นหลังจากที่ผ่านไปอีกช่วงประมาณหนึ่งการต่อสู้อีกครั้งของเย่เทียนก็มาถึง คู่ต่อสู้ที่เขาต้องเผชิญหน้าในการต่อสู้ครั้งนี้แข็งแกร่งขึ้นไปอย่างมากในครั้งนี้สมาชิกคนอื่นของพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดไม่ค่อยมีความหวังในตัวของเย่เทียนเท่าไหร่และอัตราการต่อของซาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดก็ค่อนข้างสูงมันคือ สิบสามต่อหนึ่ง สิ่งเย่เทียนได้ทำการเดิมพันเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดทั้งหมดของเขาอีกครั้งและบางคนก็ทำการเดิมพันไปพร้อมกับเย่เทียนเพราะท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนได้สร้างปาฏิหาริย์มากมายและสมาชิกบางคนของพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดก็คิดว่าเอาเฉินนั้นอาจจะสามารถชนะครั้งนี้ได้ดังนั้นพวกเขาจะได้ทำการลงตาและในการต่อสู้ครั้งนี้เย่เทียนก็สามารถชนะอีกครั้งซึ่งแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสทำให้สมาชิกหลายคนในพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดคิดว่าเอาเฉินนั้นโกงถึงกับคิดว่าเอาเฉินนั้นคือพรสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดที่ปลุกพลังโลหิตมาแล้วสองครั้งดังนั้นจึงทำให้เขาทรงพลังไปอย่างมากแม้แต่ชูตัวซึ่งเป็นผู้ดูแลสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดก็กำลังคิดว่าเย่เทียนนั้นกำลังโกงแต่เขาก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ความเป็นไปได้นี้ก็มีอยู่เช่นกันนอกจากนี้เขายังพบว่าอ้าวเฉินได้ทำการเดิมพันเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดจำนวนมากในทุกครั้งและได้รับเหรียญสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดไปเป็นจำนวนมหาศาลณส่วนลึกของสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดเย่เทียนรับเชิญมาในที่แห่งนี้ในที่นี้เขาได้พบกับผู้นำสาราสวรรค์แห่งการกำจัดมาเกิดชูตัวในเวลานี้เย่เทียนสัมผัสได้ถึงออร่าอันน่าสะพรึงกลัวจากชูตัวซึ่งมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าสวรรค์โบราณด้วยซ้ำแต่เขายังไม่สามารถไปถึงการปลุกพลังเก้าขังตาแต่เห็นได้ชัดว่านี่คือผู้ปกครองที่ปลุกพลังโลหิตมาได้แปดครั้งแต่พลังต่อสู้ของเขานั้นควรจะทรงพลังมากกว่าเจ้าสวรรค์โบราณเอ้าเฉินรากฐานการนำพ่อของเจ้าคือเขาเป็นนายชูตัวที่ทำการสอบถามท่านชูตัวรากฐานการนำพ่อของข้าคือการปลุกพลังโลหิตครั้งที่หนึ่งเย่เทียนกล่าวขึ้นมาอย่างตรงไปตรงมาคนจำนวนมากในตระกูลคิดว่าในตอนนี้เจ้ากำลังโกงอยู่ชูตัวได้กล่าวขึ้นมาอย่างจริงจังเจ้าจะต้องไปที่อนุสาวรีย์สถานของบรรพบุรุษเพื่อทำการทดสอบรากฐานการนำพ่อของเจ้าถ้าหากพบว่าเจ้าโกงสาราสาวันแห่งการกำจัดมาเกิดจะทำการเกิดเรียนสาวันแห่งการกำจัดมาเกิดทั้งหมดของเจ้าเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าประกันไทยขอไปเลยครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับผมครับ